I want to dream again. Take me where I've never been. I wanna go there. This time I'm not scared. Now I am unbreakable. It's unmistakable. No one can touch me. Nothing can stop me.
โอเคนะครับผม ก็เมื่อกี้แม่งกูเพิ่งซ่อมบ้านไปนะฮะ ก็ไป เราไปหาอะไรกินทุยไปหาอะไรทำครับ เดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟสาย อ่า อะไรนะ หัวลำโพงไปนะฮะ <laughs> เดี๋ยวเราจะนั่งไปป่าไมเคิลแจ็คสัน เอ้ย ไม ไมเคิล เอ่อ ทุย ไมเคิลโรนัลดอน โร โรละ โอ้ ช่างแม่งเหอะ ฮะ ไป ไปครับ เป็นไงครับ หัวลำโพงฮะ แม่ง มีอันเดียวฮะ บนหัวลำโพงเป็นรถไฟเหลือแค่อันเดียวครับ เหลือรอดชีวิตนะฮะ ไป ก็ก่อนอื่นเราต้องไปหาเมล็ดโกโก้นะฮะ เพื่อดำรงชีวิตอยู่ได้ครับ โกโก้ไม่อยู่กับบ้าน โอ้ เล่นเหี้ยเลย ไปครับ อื้อหือ เฮ้ย นั่นไงเมล็ดโก โอ้ย มันก็ตกจัง เมล็ดโกโก้ โอ้ เอา อะไรวะ เฮ้ย มันขึ้นไม่ได้ มันขึ้น โอ้ย นี่แม่งเอ้ย เดี๋ยวก่อน ถ้าเราอีก นี่ เอ้ย อ้าว อ้าว เดี๋ยวจะตัดไป โอเค เอ้ย เอ้ย โอ้ย เอ้ย เอ้ย ขึ้นได้ไหม เอาไป ไป โอ้ย เอ้ย แตกแล้ว แตกแล้วครับแม่ อ้า เออ ขึ้นได้ต่อ อะปะ อะชึบ เป็นไงเล่า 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 มุกเมนต์ เป็นไงเล่า เป็นไงฮะ นั่น นั่นเกาะบ้านผมเองครับ อื้อหือ สวยงาม คือแม่งเล่น ก็คือเป็น Sword Art Online ฮะ มี quest มีอะไรสารพงสารพัดนะ ก๋วยจับขึ้นบก เออ ช่างแม่ง เดี๋ยวก่อน ออโต้โปรเจกต์โชว์ ต้อง เออ ถ้า เออก่อนนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเค ไปครับ เราไปหาเมล็ดโกโก้ต่อ เอ้ย โอ้โห แม่งเอ้ย เอาตกเลย โอ้ เอ้ย เออ ลืมเอาเรือทำเรือมา โอ้ ช่างแม่ง เฮ้ย นั่นไงเมล็ดโกโก้ โอ้โห เยอะเลย เฮ้ย เมื่อกี้เหมือน เอ้ย เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยเสียงอะไร เฮ้ยใครวะ คิ้วหลอนแล้วเสียงอะไรครับ ใครแม่งถอนหายใจมึงอยู่ไหน ไหนวะมึงห้าห้าเลย พ่อมึงนักฆ่าเหรอจะโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเจอศัตรู มึงมึงจะเอากูเหรอ มึงจะเอากูเหรอไอ้สัสแน่เป็นไงล่ะไม่ได้แดกหรอก นอนครับนอนไปเถอะมึงอะหลับไป โอ้โห เยส ไอของไอพวกไอเนี่ยฮะผมว่า drop มาจากไอเนี่ยฮะผู้เล่น ไม่ใช่ผู้เล่นหรอก ก็คือตอนอาร์ออนไลน์มันต้องมีแบบยังไงฮะเป็นพวกอันเนี้ยโจมตีเราใช่ไหมฮะ คือแบบพวก bandit เนี่ยผมว่า drop จากมันอะเอาเฮียกระดึบไปอีก ตายแล้วฮะ มีศพเหลืออยู่โอ้ สมแล้วที่เป็น Sword Art Online นะ แต่ Sword Art Online มันตายแล้วมันกระจายเลยไม่ใช่หรอวะ เฮ้ยโอ้ไปขึ้นยากเหลือเกินจะเอาโกโก้ โอ้มองไม่เห็นแล้วเดี๋ยวก่อน เออเฮ้ย ขึ้นไปนั่นแหละเก่งมาก โกโก้ไหนไม่เห็นอยู่ โกโก้ไหนอะโกโก้โกโก้ โอ้ไม่เอาแม่งฮะ ไม่เอาละเอาไอ้นั่นน่ะไอ้หมอนั่นไปไหน ไอ้หมอนั่นน่ะเอาหายไปไหนวะ มันมันตกนี้ไม่ใช่ครับ เฮ้ย ชีวิต ไปเราไปตรงนู้นต่อ อึ๊บอึ๊บ ปักไฟครับรวยไฟอะบ้านรวยบ้านแม่งขายไฟอะบ้านผมเนี่ย มืดจังวะเดี๋ยวเรากลับรถไฟหัวลำโพงอะ แม่งถ่ายมาแป๊บเดียวมืดแล้วอะไรวะ ดันมันดันดันดอน โอ้ ทำไมมันมืดจังปักไฟโอเคครับ เดี๋ยวซอมบี้เกิดอีกมา เรากลับหัวลำโพงฮะ นี่เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไม่มีปลา จับไม่ได้โอ้เสียดายมากบ๊ายบายนะจ๊ะเดี๋ยววันหลังมาจับ เดี๋ยววันหลังทำเบ็ดตกปลา เฮ้ยถ้าใครส่งคุกกี้รันมาวะ ยังยังไม่เล่นยังยังยัง อย่าเล่นนะอย่าเล่นนะอย่าเล่นนะเล่นแล้วสิบล้านเลยนะเว้ยอย่านะเว้ย เฮ้ยโอ้ยจะไม่ด่าจะไม่ด่าเฮ้ยชึบมาเป็นไงไม่ได้แดกกูหรอกมึงอ่ะอืมเอ้ยยิงกูโดนปะล่ะยิงกูโดนปะล่ะยิงแม่งโดนทุกนัดเลย โอ้โหมันนักยิงแม่นเหรอ โอ้ ไอ้นี่มึงก็ต่อหลังกูจังไอ้สัสมึงเรียนจากอาเบะใช่ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยตุ๋ยกูจังอือหือมึงก็ตุ๋ยกูละเอ้ยโอ้เยอะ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  สมแล้วที่เป็น Sword Art Online นะ โอ้แต่ monster Sword Art Online มันไม่หน้าตาอย่างนี้ไม่ใช่เหรอวะจำได้นะฮะมันหน้าตาดีกว่านี้ โอ้ยเฮ้ย ใครวะ เดี๋ยวผมแชมป์ยิงธนูอะ เอ้ยโอ้โหคุณแชมป์ยิงธนูมาตุ๋ยอีกแล้ว เฮ้ยเจ้า เฮ้ยเจ้าเฮ้ยเฮ้ยไก่หลับไป ทุย ไปครับ แชมป์ยิงธนูครับดูโอ้โอ้ กะระยะมึงอย่าเดินดิ จะเดินอีก เอ้าลงน้ำมาแล้วดูครับ เห็นไหมฮะแม่งมุมนู้นนะปุ๊บ ความแม่นหายไปไหนหมดวะ อืมติดไฟ โอเคนะเรากลับไปทานอะไรก่อนดีกว่าเนาะเดี๋ยวตายอีก เฮ้ยเอ้ยเวล เวลต้องเอามาตีของให้มันดีๆฮะ แล้วก่อนอ้าว ไม่สมดุลโอ้โหแล้วไฟ <gasps> โอ้โหตรงหน้าเลย คือตอนออนไลน์มันบัฟมันบั๊กเสียงอยู่นะฮะมันก็จะไม่มีเสียงก็ขอโทษ เฮ้ยไม่เอาโอ้โห มึงซ่อมบ้านเสร็จอีกแล้วเหรอวะ โอ้ย แม่งเอ้ย โอ้โห ไปเลยนะออกไปจากบ้านเดี๋ยวนี้เลยไปอีชั่วไอ้เลวโทษครับผมต้องใช้ยืมครับแม่งเอ้ยกูเดินหน่อยดิเฮ้ยไม่อยู่แล้วขอโทษครับผมขอโทษผมขอโทษเออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกู อืมเจอดรอปมาได้จากไอ้พวกเคี้ยนั้น มันอยู่ไหนอยู่ไหนมานี่มานี่เลยมานี่เลยมานี่ อืมตายไปตั้งแต่ ดอกเปียกเฮ้ยอือหือมึง เฮ้ยอย่าให้กูขึ้น โอ้ชีวิตกูครับ ไม่เหลืออะไรแล้ว โอ้ชีวิตหนอ เพิ่งซ่อมบ้านเสร็จบึ้มทีเดียวไปหมดทั้งหลังเลยเนี่ย โอ้ ชีวิต เซ็งเป็ด ไม่เป็นไรอะโอ้โห ซอมบี้มันก็มากันจังเลย เดี๋ยวก่อนดิวะ เดี๋ยวก่อนได้ปะ ฮะได้ปะ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวผมต้องซ่อมบ้านอีกแกผมต้องไปตัดไม้ทำลายป่าอีกแก ต้องมีคนช่วยแล้วใช่ ผมต้องมีคนช่วยแก โอเคเดี๋ยวเรามาซ่อมบ้านกันนะฮะ เดี๋ยวจัดของก่อน คือดาบนี้ผมไม่ค่อยอยากใช้อ่ะก็คือผมไปเจอในดันเจียนมานะฮะจริงๆนะฮะไม่ได้โกหกฮะอย่าทำตัวเป็นการลบไม่ได้โกหกแต่พูดจริงๆไม่แน่เป็นไงผมจำได้เว้ย เดี๋ยวก่อน คุณนอนเลยดีกว่าไหม เฮ้ยใส่กัน อืออ่ารองเท้าหายอีก เฮ้ยรองเท้านี้ โอเค เดี๋ยวเรานอนก่อนดีกว่า ในคลาส นะคะ เฮ้ย มีลูกธนูสามมันนึกว่าสิบสอง อืม เดี๋ยวค่อยทัก เฮ้ยพี่ครับ พี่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 ผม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 ไม่ได้ทำอะไรพี่ มึงจะอะไรกับกูแล้วโอ้โห อีหยังก็ อ้าว ตี มองหน้ากูไอ้สัสมึงยังไงอะมึงยังไงกูอะเฮ้ย fuck you แม่งเอ้ย ขอโทษนะพี่ ผมขอโทษ ไม่ต้องมาเลยนะ ไปก่อนเลยนะพี่เนาะ เป็นเพื่อนกันนะ เฮ้ยมันถือบล็อกอะไรวะ เฮ้ยพี่ไปบอกรักใครอะเนี่ยถือดอกไม้อะพี่ บอกรักใครครับ อย่าบอกรักผมนะไม่เอาผมเขิน เดี๋ยวเมย์เดี๋ยวเมย์โกรธผมฮะ อย่าบอกรักผมนะ โอ้ ก็พูดไปเรื่อย ไปเรื่อย อ้าวพี่ พี่ทำไมยืนวนเวียนในแถวบ้านผมเนี่ยพี่ นะผม มีเพื่อนเป็น Enderman เขาโล่งใจอะนะแล้วรองเท้าไปไหนวะเนี่ย พี่ใจเย็นครับ เห็นแล้วเคืองใจ ไม้กู ไอสัตว์ ไม้โอ๊กแปรรูป โอเค เรามาซ่อมกันนะ ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ หยิบประโยชน์มาจากเกมนะมันเกมแล้ว โอเค เสร็จแล้วนะครับ บ้านของเรา เย่ <laughs> โอ้ยอีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ดาบ เฮ้ย ดาบเอามาจากไหนอะนาย ขอได้เปล่า ดอกเปล่าวะ อืม ตี ตีเข้าบ้าน เอ้ย นี่ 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 เฮ้ย ไม่ดอกดาบว่ะ โอ้ โอกาสดอกยากมาก พี่ Ender ช่วยผมด้วย Ender ช่วยด้วย มาแม่งมาเต็มเลยนะ เมื่อกี้แม่งมาเฮ้อเฮ้อฮ่าฮ่า เฮ้ย แตงโมเว้ย แตงโมมาแล้วออกผลแล้วเว้ย พี่ Yo what's up guys ชิคดูชิคดู เป็นเพื่อนกันได้ดีนะ ปิด โอเค ปิด โอเค ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ เพราะว่าจบเพราะอะไรไหมฮะ มีคนมาเรียกฮะ โทรมาเรียกนะฮะ ก็ขอจบก่อนเลยนะฮะ เดี๋ยวเขางอนอีกนะ นะฮะ ไปกัน <laughs> ไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ว่าจะผมเนี่ย จะทำอะไรต่อไปคลิปหน้านะ ว่าผมจะสามารถตีสนิทกับคนคนนี้ได้หรือไม่ฮะ เขาก็ถือดอกไม้อยู่นะ ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ยูฮู